เดินคนเดียว เดินไปไม่เห็นเส้นทาง มีขวากน้ำกั้นขวางเส้นทางเอาไว้ กลับหลังคืนมา คืนมาหาเส้นทางใหม่ หมุนคว้างไป แต่หัวใจยังมั่น สุดท้ายปลายทางหวาดหวั่น สั่นเสียว เดินคนเดียว จุดเทียนส่องทางไม่หวั่น ดวงดาวดาราสาดแสงลามานับพัน มีแหล่งปัญญา แบ่งปันมาตลอดทาง ยังมีเสือหมูสั่ง ขวางเส้นทางไว้ ลำน้ำใหญ่ ตะเข้นอนวาดหางดวงเทียนดับไป มองไม่เห็นทางหิ่งห้อยกลุ่มน้อยบินมานำพา ส่องทางเรื่อยไป ตั้งใจอุทิศ แม้จะน้อยนิด มากมี คุณค่า ทางที่แสนยากลำบากนานา หิ่งห้อยดับแสงหมดแรงนำพา
นะครับ ในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นระยะแห่งความพร้อมเพรียง
ส่องทางเรื่อยไป ตั้งใจอุทิศ แม้จะน้อยนิด มากมี คุณค่า ทางที่แสนยากลำบากนานา หิ่งห้อยดับแสงหมดแรงนำพา เหลือเพียงแสงธูปดอกสุดท้าย ส่องทางเดินไปไม่ไหว วัน
สายลมหนาวพัดโบกโบยพริ้วดูแล้วสวยใสใส เย็นลมเย็นไหวไหว สวยงาม บ้านอยู่ไกลธุรากันดานโรงเรียนอยู่หลังเขามีแต่เราพวกเราไม่มีใคร ยามร้อนแสนร้อนยามหนาวก็หนาวถึงใจ ไม่มีผ้าห่มคลุม กาย โรงเรียนมีครูหนึ่งคนครูผู้เสียสละตนอดทนอยู่ห่างไกลความสบาย ใช่จะวอนให้เห็นใจความสำนึกต่อเพื่อนไทยไทยกับไทยใหญ่แตกต่างกัน โรงเรียนของหนู อยู่ไกลไกลไกลอยากให้คุณคุณหันมอง โรงเรียนของหนู
ก็ไปแต่งตัวอาบน้ำแล้วก็นอนดูทีวี แล้วก็แล้วก็ แล้วก็ ไอ้นี่ด้วย สวดมนต์ด้วยแล้วก็นอนนั่ง
มีเหมือนว่าที่นี่เป็นบ้านเป็นครอบครัวของเรา เป็นโรงเรียน
จิม
เอาสโลนะ
สัตว์ หลับตาปี ตบท้ายด้วยอะไรนะครับ
ตบท้ายด้วยถั่วเขียว
ครับผมเชิญครับ
อาหารว่าง
สีมันทั้งขาวเนียน
ว่างไหนมีถั่วเขียวเต็มเลย
เม็ดโตโต กลิ่นหอม หวนชวนกิน แล้วก็ลองชิมรสชาติ
โอ้คำแรก
หลับตาหลับตา
ไปเลย
โหหน้าโคตรฟิน
สุดยอดมากเลยครับถั่วเขียว
สรุปว่าตัวฉันบ้า สรุปว่าเธอก็บ้า สรุปว่าคนนั้นบ้า ไม่รู้ใครบ้ากว่าใคร